One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ขู่สุคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงมะมอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า อากาศช่วงนี้ฝั่งทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ช่วงเช้าก็ สิบสี่สิบห้า องศาได้ แต่ช่วงบ่ายมาก็เที่ยวครึ้มเที่ยวแดดเที่ยวลม มืดสลัวเสลียนะคะ สูงสุดก็ ยี่สิบ องศาได้นะคะ เมื่อวานก็ค่ำมาก็ฝนตกเวลาเดิมนะคะ อีกไม่นานก็คงจะเดินทางไปหาหนาวอีกแล้วนะคะ เต็มที่ก็คงจะได้อบอุ่นกันแค่ อีกสักสองสามอาทิตย์นะคะ ก็ว่าได้เอาว่ากันไปดินฟ้าอากาศค่ะพ่อใหญ่ก็กำลังเดินไปเดินมากำลังเตรียมแพ็คของกันนะคะ พรุ่งนี้โตโต้กับพ่อใหญ่ก็จะไปเที่ยวประเทศอิตาลีนะคะ จะไปกัน แปดเก้า วันได้นะคะ นี่แหละค่ะกระเป๋าโตโต้ก็เอาขึ้นมาแล้วนะคะ สักครู่ตัวเองก็ค่อยจะไปเก็บเสื้อผ้าหน้าผ่อนกันนะคะ ก็จะไปเที่ยวกันนิดหนึ่งสองตายายนะคะ ช่วงที่เราเดินเหินได้สะดวก แขนขามีกำลังวังชานะคะ ก็ท่องโลกนะคะ ไปเจอสิ่งใหม่ๆกันสำหรับประเทศอิตาลีโตโต้ก็ไปกันแล้วสองครั้งได้นะคะ แต่ครั้งนี้เราไปเมืองหลวง เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เริ่มแล้วค่ะตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนมาก่อน นอนตื่นแต่เช้ามากตีสี่ตีห้าก็ตื่นค่ะ เริ่มตื่นเต้นนะคะ คืนนี้ไม่รู้ยังไงนะคะ จะนอนหลับกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ต้องไปสนามบินช่วงเช้านะคะ คงตื่นกันตีห้าได้ ออกจากบ้านสักหกโมงกว่าๆนะคะ หกโมงเช้าเพราะว่า บ้านโตโต้เองก็อยู่สุดเขตภาคตะวันออกของเนเธอร์แลนด์นะคะ ขับรถไปก็สองชั่วโมงกว่าได้นะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่จ่ายค่าจอดรถไว้แล้ว แปดเก้า วันนะคะ เราก็จอดรถไว้ที่สนามบินนั่นแหละค่ะ จอดรถเสร็จก็จะมีรถทัวร์มารับก็เข้าสนามบินกันนะคะ คิดว่าจะบินราวๆก่อนเที่ยงหรือว่าเที่ยงนี้แหละค่ะ เอาถ้าถึงที่นู่นแล้วยังไงก็ค่อยติดตามชมคลิปสวยๆกันนะคะของประเทศอิตาลีโซนทางกรุงไอ้กรุงโรมนะคะโตโต้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ พ่อใหญ่ก็บอกว่าเราก็ช่วงเดินเหินสะดวกไปมาได้ตรงนู้นทีตรงนี้ทีเราก็ไปและอีกอย่างหนึ่งฝั่งทาง ยุโรปช่วงนี้ก็ยังพอมีแสงแดดอยู่นะคะก็ภาวนาอย่างเดียวว่าอย่าร้อนมากเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมา ทางโรมนี่ก็อากาศถึงสามสิบแปดองศาถึงเกือบสี่สิบองศาเลยก็ว่าได้ แต่แกเช็คอากาศดูแล้ว สองสาม วันไล่กันมาก็อากาศลดลงต่ำกว่าสามสิบองศาอยู่ค่ะอยู่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศาราวๆนี้นะคะ อาจจะมีฝนตกบ้างเป็นบางช่วงนะคะ ก็จะเที่ยวโซนทางโรมทางเมืองใกล้ๆวนๆแถวๆกรุงโรมนั่นแหละค่ะ รอบนี้ก็ไปกับทัวร์นะคะจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วส่วนมากถ้าไปกับทัวร์ก็สะดวกสบายนะคะเราจองโรงแรมรอบนี้ก็แปดวันเก้าวันก็พักสองโรงแรมนะคะก็จะอยู่แถวกรุงโรมราวๆ สองสาม วันนอกนั้นก็จะไล่กันไปตามแถบนั้นแหละค่ะเราก็ยังไม่เคยเห็นนะคะ ยังไงก็จะเก็บภาพวิดีโอสวยๆมาฝากทุกคนนะคะช่วงเดินทางท่องโลกนะคะ สำหรับ ถ้าหลังจากโรมไปแล้วก็คงต้องพักผ่อนกันก็รอกลับประเทศไทยเราเมืองไทยของเราก็เดือนพฤศจิกายนได้นะคะช่วงนู้นละกลางเดือนไปแล้วนะคะก็จะไปก่อนลอยกระทงกันนะคะแต่นี่ก็เตรียมหน้าเตรียมหลังก็เลยบอกแกว่าเตรียมก่อนแล้วกันเพราะว่าส่วนหนึ่งแกก็ต้องเตรียมหยูกยาเตรียมอะไรของแกเพราะว่าแฟนโตโต้เองเห็นอย่างนี้ก็มีโรคประจำตัวนะครับเป็นเบาหวานนะคะแต่เขาก็อยู่กับเข็มฉีดยามาแล้วราวๆสามสิบกว่าปีได้ก็ว่าได้นะคะแกก็อยู่ของแกไปเตรียมอยู่เตรียมยาเตรียมอะไรของแกไป เราก็ภาวนาอย่างเดียวอย่าร้อนจัดมากๆเราก็ ก็กลัวแก วินแดดก็ว่าได้วินเวียนหัววินเวียนศีรษะอะไรก็ว่ากันไปช่วงไปประเทศไทยก็เคยเจอแล้วนะคะแต่โชคดีว่าเดินกันในมงในเมืองใกล้เซเว่นเราก็หาผ้าเย็นหายาดมยาหม่องอะไรกันทันแต่โตโต้เองก็มีกระเป๋านะครับเป้ตัวเองก็เป็นกระเป๋าโดเรมอนก็ว่าได้มีทุกอย่างหยูกยายาดมยาหม่องเราก็เตรียมไปนะคะนี่แหละค่ะเราก็เป็นทั้งหมอทั้งเมียทั้งเพื่อนก็ว่าไป นะคะ แฟนตัวเองมีโรคประจำตัวเราก็ห่วงเขานะครับไปไหนเราก็คอยระมัดระวังคอยเตือนสติกันแบบนี้แบบนั้นอย่าเธอมีนี่ไหมเธอจะกินนู่นไหมเธอจะเอานั่นไหมเราก็ดูจังหวะจากโคนไปนะคะ โตโต้เองก็โทรไปบ้านเหมือนกันนะคุยกับแม่เหมือนกันนะคะแต่สำหรับแม่โตโต้เองก็คือคนแก่คนบ้านเรานะคะเขาก็ไม่ค่อยได้เที่ยวได้อะไรหรอกคนแก่ก็ทำงานไปเก็บเงินไป นะคะส่วนมากบ้านเราก็จะเป็นประมาณนั้นนอกจากคนผู้ดีมีเงินเขาก็จะแบ่งสรรปันส่วนปันเวลา สำหรับเที่ยวสำหรับกินสำหรับใช้ชีวิตสำหรับท่องโลกอะไรก็ว่ากันไป แต่รอบนี้ก็คิดว่าถ้าไปบ้านก็จะพาแม่พาพ่อไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กันอยู่นะครับเท่าที่เราทำได้แล้วก็ส่วนมากพ่อแม่ตัวตัวเองแกก็ไม่ค่อยอยากจะไป นะคะ คนแก่ส่วนมากบางครั้งก็ห่วงนะคะเขาเสียดายเงินด้วยนะคะการเดินทางการไปไหนมาไหนอาหารการกินค่าโรงแรมอะไรต่างๆนะคะแต่ฝรั่งมังค่าเขาก็จะแบ่งสรรปันส่วนเขาวางแผนของเขาดีอย่างแฟนตัวตัวเองแกจัดแจงเงินทองสำหรับใช้สำหรับเที่ยวสำหรับอะไรแกก็จะวางแผนของแก แผนจนล้นหัวก็ว่าได้นะคะ แกก็ถามตัวตัวอยู่ว่าพ่อแม่เธอเป็นยังไงบ้างเขาได้ไปไหนมาไหนไหมสมมุติว่าเทศกาลนี้เทศกาลนั้นช่วงนี้ทางเมืองไทยเขาหาเที่ยวกันบ้างหรือเปล่า โตโต้ก็บอกว่าไม่หรอกค่ะพ่อแม่สมัยก่อนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาก็ทำงานที่กรุงเทพอยู่ค่ะไปทำมาหากินแต่ช่วงตั้งแต่อายุมากขึ้นมานี่ก็มีแต่ลูกเต้าลูกหลานเหลนหล่อนไปทำงานที่กรุงเทพพ่อแม่เขาก็ชอบอยู่ฝั่งทาง บ้านอีสานบ้านเรามากกว่าดินฟ้าอากาศทำไร่ทำนาปลูกผักทำอะไรเขาก็จะชอบประมาณนั้นความชอบของคนแตกต่างกัน ไม่เหมือนแม่ย่านะคะแม่ของแกเขาก็ไปเที่ยวเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะทุกวันนี้แม่ย่าอยู่คนเดียวก็จริงแต่ บางอาทิตย์แกก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันนะคะแต่ช่วงนี้แกก็จะไม่ค่อยบินเท่าไหร่เพราะว่าแกก็แปดสิบกว่าขึ้นมาแล้ว แกก็จะไปรถทัวร์นะคะเหมาทัวร์เป็นกลุ่มเป็นสิบกว่าคนยี่สิบกว่าคนไปบางครั้งไปอาทิตย์หนึ่งเขาก็จับกลุ่มของเขาโซนของเขาทางเมืองที่เขาอยู่นะคะเพื่อนฝูงเขาก็จะแบ่งสรรปันส่วนกันไป แม่ย่าของโตโต้เองแกก็ยิ่งซิ่งนะคะแต่งตนแต่งตัวนะคะ นี่เมื่อเช้านี้ก็คุยกับลูกชายเขาหลากหลายอย่างนะคะคุยเรื่องจะไปท่องไปเที่ยว ช่วงฤดูการท่องเที่ยว holiday วันหยุดของฝรั่งมังค่าเขาก็ เที่ยวก็เที่ยวเต็มที่เวลากินก็กินเต็มที่เวลาทำงานเขาก็ทำงานเต็มที่นี่แหละค่ะแต่เรา ติดสอยห้อยตามสามีไปตัวตัวเองก็ไม่ได้ขัดได้อะไรนะคะสมัยก่อนเราก็ชดเชยให้ตัวเองนะคะตอนที่เราอยู่เมืองไทยเราก็ทำงานอลอกอลอมมาทำหลากหลายอย่างตั้งแต่อายุสิบเจ็ด สิบแปดนู่นแหละก็ไล่ไป จนไปอยู่พัทยาจนได้แฟนฝรั่งทีนี้เราก็แฟนคนเก่าพ่อใหญ่เก่า ถึงจะได้เงินได้ทองได้อะไรกับแกไม่เยอะก็คือเราได้เรียนเสริมเติมความรู้ในสมองเรา หลากหลายอย่างนะคะแล้วแกก็พาเที่ยวโซนเอเชีย ทางเอเชียบ้านเรานี่ที่ได้เที่ยวจริงๆก็ไปมาหลากหลายประเทศแล้วนะคะแต่พวกสิงคโปร์เกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นนี่พ่อใหญ่แกไม่ชอบนะคะเพราะว่าเมืองที่ทันสมัยมากตึกรางบ้านช่องถ้าไปมันก็มีแต่ตึกทั้งนั้นแกก็คิดไปประมาณนั้น ถ้าไปทางเอเชียส่วนมากที่โตโต้เคยไปมาก็จะมีศรีลังกา เวียดนาม กัมพูชา แล้วก็ลาวนะคะก็ประมาณนี้นะคะโซนทางนี้ก็จะได้เห็นหลากหลายเห็นธรรมชาติซะมากกว่าเพราะฝรั่งเขาจะชอบความเป็นธรรมชาตินะคะวัดวารามเก่าๆขึ้นเขาลงห้วยขึ้นภูเขาเห็นธรรมชาติอย่างนี้เขาชอบนะคะ อย่างพ่อใหญ่นี่ก็เหมือนกันถ้าไปเมืองไทยแกก็จะชอบทางริมโขงถ้าเป็นอีสานก็นครพนมหนองคายไล่กันไปอุดรธานีขอนแก่นก็ว่าไปทางเหนือก็นู่นแหละค่ะเชียงรายเชียงใหม่ลำปางน่านอะไรก็ว่ากันไปนะคะก็แตกต่างกันไปสำหรับตอนนี้เราอยู่ยุโรปนะคะสามีพาเที่ยวเราก็เที่ยวละค่ะถึงบางครั้งโตโต้ก็เคยพูดกับแกอยู่หลายครั้งนะคะเราก็เสียดายเงินเราไม่ค่อยอยากจะให้แกพาเที่ยวพาอะไรหรอกแกบอกว่าหรือเธอจะให้ฉันไปคนเดียวเราก็ไปด้วยนั่นแหละครับเปิดหูเปิดตาเปิดใจมองไปในโลกกว้างเราก็จะได้เห็นธรรมชาติเห็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนสร้างขึ้นทั้งธรรมชาติสร้างขึ้นเราก็จะได้เห็นวัฒนธรรมแปลกๆด้วยแล้วก็ กรุงกรุงโรมก็เป็นเมืองในฝันของโตโต้เองนะคะเป็นประวัติศาสตร์เก่าแก่ต่างๆโบสถ์เขาคงจะสวยมากเราก็คิดไปพรุ่งนี้ล่ะค่ะก็จะได้ เห็นว่าเป็นแบบไหนนะคะยังไงก็คลิปนั่งคุยในบ้านช่วงที่ไปเที่ยวก็คงไม่มีนะคะจะได้เห็นแต่การท่องเที่ยวยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ท่องเที่ยวก็เที่ยวด้วยกันนะคะทุกคนค่ะช่วงธรรมชาติสวยๆอากาศดีๆก็อยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันว่าเราไปตรงไหนตรงไหนทุกคนก็จะได้เห็นไปด้วยกันเราก็ได้เปิดหูเปิดตาไปด้วยกันได้เที่ยวกับโตโต้นี่แหละค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวก็จะไปแพ็คของแพ็คอะไรให้เรียบร้อยแล้วค่ะเตรียมตัวกันนิดนึงนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย